พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ
สวัสดีครับผมพิรชัชนะครับจากพิรชัชศักยบุตร Channel
Okay. Yeah.
อี พี นี้ครับเป็นวันสำคัญนะครับตรงกับวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับ ซึ่งเป็นวันสำคัญเป็นวันพระใหญ่นะครับ ไม่ใช่ว่าพระใหญ่ธรรมดานะครับเป็นวันวิสาขบูชานะครับ วันวิสาขบูชาคือวันอะไร นะครับ ท่านทั้งหลายพอที่จะรู้เพราะว่าต้องได้ยินได้ฟังได้อ่านมาตลอดชีวิตการเป็นพุทธศาสนิกชนนะครับหรือว่าเป็นชาวพุทธนะครับ ดังนั้น นะลองมาฟังผมนะครับว่าผมจะนำเรื่องอะไรมาเล่าอาจจะไม่ได้เคยได้ยินได้ฟังมาก่อนก็ได้นะครับนะครับเดิมทีต้องไล่ก่อนนะครับวันวิสาขบูชานะครับเดิมเรียกว่า วิสาขปูรณมีบูชาหรือแปลว่าการบูชาในวันเพ็ญเดือนวิสาขะ นั่นก็หมายความว่า ดังนั้นวิสาขะนะครับก็ จึงหมายถึงนะครับ การบูชาในวันเพ็ญเดือนหก นะวิสาขะหรือว่าวันเพ็ญเดือนหกนั่นเองนะครับ ซึ่งตรงกับวันขึ้นสิบห้าค่ำ เดือนหกนะครับ ซึ่ง ในไทยนี้ก็จะนะ ดูตามปฏิทินจันทรคตินะครับนะมักจะตรงกับวันเดือนพฤษภาคม หรือเดือนมิถุนายนถ้าวันเดือนปีไหนนะครับมีแปด สองรอบสองหนนะครับเรียกว่าอธิกมาสเนี่ยนะครับ โดยมากก็จะเลื่อนไปเป็นวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนเจ็ดหรือมิถุนายนเป็นหลักนะครับ โอเคนะครับวันนี้เป็นวันสำคัญคือวัน มันมีเหตุการณ์สำคัญนะอัศจรรย์ต้องใช้คำว่าอัศจรรย์นะครับ มาตรงกัน ในวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับเรียกว่าวันประสูติวันตรัสรู้วันปรินิพพาน เมื่อวัน ย่อยๆแต่ละอย่างนะเชื่อว่าทุกท่านก็น่าจะมี ความรู้เฉพาะนะครับ แต่วันนี้ผมจะลองมาพูดในมุมมองของผมนะครับนะที่ใช้ความรู้นี้มาจากการศึกษานะครับพุทธวจนะหรือดูในเนื้อหาที่บรรจุอยู่ในนะครับพระไตรปิฎกล้วนๆนะครับและก็ขอนำเฉพาะคำตรัสของพระพุทธเจ้านะครับที่ทรงตรัสสอนสาวกไว้และก็มีการบันทึกไว้เท่านั้นนะครับนะ ดังนั้น นะวันประสูติก่อนนะครับพระพุทธองค์หรือพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ นะครับที่มีในอดีต จะมีในอนาคต หรือที่มีองค์ปัจจุบันเนี่ยก็คือนะครับพระสมณะโคดมพระพุทธเจ้านะครับเรียกว่าองค์ปัจจุบันที่เรา เป็นสาวกของพระองค์นะครับอยู่ในช่วงนะครับ เขาเรียกว่าช่วง ที่มีคำสอนพระองค์ยังอยู่ นะครับเรียกว่าพระธรรมวินัยยังอยู่นะครับ เดิมทีนะครับนะ เอกบุรุษที่จะนะมาตรัสรู้ นะก็คือมาเกิดเป็นมนุษย์นะครับอยู่ในภพมนุษย์เป็นภพสุดท้ายเนี่ยนะฮะ ก่อนนี้ทุกพระองค์จะ ไปเกิดอยู่ที่ไปเกิดอยู่ที่ดุสิตนะครับเป็นภพ ทาง โลกสวรรค์ภพจากนั้นก็จะตรงมาที่ภพมนุษย์เป็นภพสุดท้าย ในระบบเวียนว่ายตายเกิดเพราะว่าการมาเป็นมนุษย์ครั้งนี้ ไม่ได้มาเพื่อนะครับ การอาศัยระบบกรรมนะครับที่จะมาเป็นมนุษย์นะครับ เพราะโดยความเป็นมนุษย์ของบุรุษที่จะมานะครับ เกิดมาเป็นโพธิสัตว์เนี่ยนะครับเรียกว่ามีอยู่สองภพครับมนุษย์กับสวรรค์นะครับนะเวียนว่ายอย่างเงี้ยนะครับแต่ก็ยังเป็นทุกข์นะครับก็คือยังเกิดนะครับดังนั้นเอกบุรุษที่จะมาเป็นพระพุทธเจ้านะครับนะจะอาศัยภพมนุษย์เป็นภพสุดท้าย เรียกว่านะครับเมื่อเกิดมาแล้วนะครับ นะเพื่อไม่ให้ยื่นเยอะนะครับ พระองค์เกิดมานะครับก็จะมีสองภาคนะ เขาเรียกว่าดังนั้นจะได้ยินคำว่าพระผู้มีพระภาคนะครับ พระองค์จะตรัสกับสาวกพระองค์เสมอเวลาจะแสดงธรรมหลายอย่าง ที่ต้องย้อนกลับมาเล่าถึงตอนพระองค์นะครับยังไม่ตรัสรู้พระองค์จะใช้คำว่าเมื่อพระองค์ยังเป็นโพธิสัตว์ ยังไม่ตรัสรู้พระองค์จะพระองค์จะตรัสประมาณนี้นะ พระองค์ไม่ได้ไปพูดรายละเอียดว่าตอนเด็กตอนอะไรเท่าไหร่นะครับ พระองค์จะย้อนมานะครับ ก็บอกว่าพระองค์สมัยที่ยังเป็นโพธิสัตว์ ยังไม่ตรัสรู้นะครับจากนั้นก็พระองค์ก็จะเล่าเปรียบเทียบนะฮะครั้งนั้นทำอะไรบ้างนะครับ อ่ะนะครับ พระองค์เกิดมา หรือ โพธิสัตว์ทุกพระองค์ที่ยังไม่ตรัสรู้นะและก็จะใช้ภพมนุษย์เป็นภพสุดท้าย นะครับ ก่อนที่จะมีเหตุให้ ถึงเวลาเรียกว่าถึงเวลาที่พระองค์ที่เกิดมาเป็นโพธิสัตว์เนี่ย จะได้แสวงหาอมตะธรรม นะมีการค้นพบด้วยพระองค์เอง จะมีการค้นพบด้วยพระองค์เองก็คือค้นพบ ความจริงอันประเสริฐสี่ประการหรืออริยสัจสี่นั่นเองนะครับพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในอดีตในอนาคตที่จะมีและในปัจจุบันเนี่ย มีมาเพื่อค้นพบอริยสัจสี่ครับ นะครับ ดังนั้นคำว่าอริยสัจสี่เนี่ยไม่ใช่คนคนอย่าง คนทั่วไปธรรมดาจะเกิดมาแล้วค้นพบเองนะครับ ต้องเป็นผู้ที่จะมา เป็นอาศัยภพมนุษย์เป็นภพสุดท้ายเรียกว่านิพพาน นะครับ ดังนั้นการที่พระองค์ตรัสรู้มานะครับมีหลายแบบนะครับมีบางบางท่านมาตรัสรู้แล้วก็ไม่สอนนะครับ เรียกว่าเป็นปัจเจกพระพุทธเจ้านะครับมีจริงๆนะครับ แต่พระองค์ใดที่มาตรัสรู้เองแล้วก็ประกาศคำสอน จึงจะเรียกว่าพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้านะครับเพราะพระองค์จะทำให้เกิดสามอย่างพร้อมขึ้นนะครับเรียกว่าพระองค์คือนะครับ ผู้บรรลุเป็นพระพุทธเจ้านะครับแล้วพระองค์ก็จะแสดงธรรมเมื่อแสดงธรรมต้องมีผู้ฟัง ผู้ฟังนั้นก็จะบรรลุธรรมตามนะครับเรียกว่าได้ประโยชน์นะแล้วก็เรียกว่าครบพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์ลักษณะแบบนี้นะครับดังนั้นพระองค์นะครับ นะพุทธเจ้าองค์ปัจจุบันนะครับ ตอนสมัยพระองค์ยังเป็นโพธิสัตว์ยังไม่ตรัสรู้นะครับ พระองค์ ออก นะครับ ออกผนวดใช้คำว่าออกผนวดเมื่ออายุยี่สิบเก้าพรรษานะครับ ต่อไปนี้ผมจะพูดแล้วตั้งใจฟังนะครับว่ามันไม่เหมือนที่เราเรียนมันไม่เหมือนที่เราดูหนังดูละครนะครับนะครับ เรียกว่า พระองค์ตรัสไว้ชัดเจนนะครับว่าตอนพระองค์ ออกผนวดเนี่ย นะครับตอนอายุยี่สิบเก้านะครับ ไม่ได้หนีออกบวชนะครับไม่ได้ขี่มงขี่ม้าไปนะครับ พระองค์มีความปรารถนาอย่างแรงกล้าที่จะออกบวชเรียกว่าตอนออกบวชเนี่ยพระองค์ปลงผมและหนวดนะครับ ปลงผมและหนวดเลยนะครับไม่มีการม้วนหัวอย่างนี้นะฮะ ปลงผมก็คือโกนหัวนั่นเองนะครับนะ นะครับเพราะว่า หนวดนี่หมายความว่านะครับ เพราะว่าท่านเป็นไปเกิดในนะครับ เรียกว่าอินเดียเก่านะฮะอินเดียเก่าแน่นอนก็จะเป็นเหมือนนะครับจะมีหนวดมีเขาแน่ฮะนะฮะนะครับท่านก็ปลงผมและหนวดนะครับห่มผ้าย้อมฝาด นะห่มผ้าย้อมฝาดนะครับแล้วก็ตัดสินใจออกจากเรือนเลย แล้วพระองค์ก็ตรัสว่าพระบิดามารดาเนี่ย ก็นั่งร้องไห้เลยนะครับก็คือทัดทานไม่ได้นะครับด้วยความต้องการแรงกล้าที่จะแสวงหาอมตะธรรมนะครับ เนี่ยนะครับตรงนี้ต่างจากที่เรารู้มาทั้งหมดเลย นะครับ พระองค์บวชพระองค์ออกผนวดเมื่ออายุยี่สิบเก้า พระองค์ลองผิดลองถูก ใช้เวลาถึงหกปี นะครับเอาที่พอจะแค่คร่าวๆคือพระองค์ศึกษากับอาจารย์ผู้เป็นปุถุชนเนี่ยครับในโลกเนี่ยคนสุดท้ายคือสำนักพระ อุทกดาบสนะครับ พระอุทกดาบสนะพระอาจารย์ของพระองค์สมัยเป็นโพธิสัตว์เนี่ยนะครับ สอนได้สูงสุดคือการทำสมาธิได้ระดับแปด ระดับแปดคือ เนวสัญญานาสัญญายตนะเรียกว่า บรรลุแล้วไปนั่ง เงียบๆเย็นๆอยู่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ สุดท้ายพระองค์ก็เรียกว่าไม่ได้พอใจในสิ่งเหล่านี้ว่าไม่ได้ตอบโจทย์ของพระองค์ที่จะต้องการ เจอการหลุดพ้นหรือการอะไรเนี่ยนะดังนั้นพระองค์จึงตัดสินใจจากนั้นออกจาก บุคคลทั่วไปในโลกนี้ที่จะ คือแสวงหาแล้วไม่มีใครตอบโจทย์ได้นะครับที่พระองค์ต้องการ พระองค์จึงตัดสินใจนะเดินทางออกไปเพื่อแสวงหาเองเลยนะครับจนได้พบกับท่านปัญจวัคคงวัคคีนะครับนะอันนี้ผมก็ไม่กล่าวถึงนะครับเอาเป็นว่านะครับ จนครบวันที่พระองค์ตรัสรู้ในราตรีหนึ่งนะครับพระองค์ก็บรรลุในหลาย หลายอย่างนะครับจนสุดท้ายคือมันบรรลุนะครับนะเรียกว่าอาสวัคยญาณ นะอาสวัคยญาณ ก็คือการรู้เป็นญาณรู้ที่ นะครับเห็นวิธีการตัด หลุดพ้นจากอาสวะทั้งหลาย คือกามาสวะ ภวาสวะคือภพ ตัดภพนะครับแล้วก็อวิชชาสวะคือ การหลุดพ้นจากอวิชชา นะการหลุดพ้นจากอวิชชาได้นะครับ ดังนั้นพระองค์ในราตรีนั้นก็เป็นไงครับเมื่อรู้แล้วนะนะครับพระองค์ก็ ใช้เวลาอีกสักพักก็สามารถตัด อาสวะทั้งหมดได้นะครับด้วยความเห็นอันเลิศด้วยปัญญาอันเลิศนะครับเมื่อท่านพระองค์เห็นแล้วพระองค์ก็ใช้ ความรู้นี้นะเรียกว่าอริยสัจสี่เนี่ยนะจากอาสวะ จากอาสวัคยญาณนะครับนะ ทำให้นำไป ถอน ตัณหาขึ้นหมดเลยนะครับพระองค์จะเปรียบว่าเหมือนตาลต้นตาลยอดด้วนคือการถอนตัณหาออกหมด เรียกว่าดับเย็นเลย คือปรินิพพานอ่ะโทษทีเรียกว่าดับเย็นคือนะครับนิพพาน ตั้งแต่วินาทีนั้น นะครับตั้งแต่วินาทีนั้น ดังนั้นบุคคลที่ได้รับฟังธรรมอมตะธรรมของพระองค์เนี่ยก็คือ กลุ่มปัญจวัคคีย์นั่นเองนะครับที่พระองค์ดันด้นตามหานะครับพระองค์ นะก็รู้ด้วยญาณว่า ท่านทั้งห้านั้นอยู่ตรงไหนนะครับนี่คือประสูติ นะตรัสรู้ ส่วนขั้นที่สามคือปรินิพพานก็พระองค์ใช้เวลา เรียบเรียงอีกทีนะครับพระองค์ออกบวชออกผนวดนะครับเมื่ออายุยี่สิบเก้า ใช้เวลาลองผิดลองถูกมีหลากหลายครับลองผิดลองถูกลองไปอ่านดูครับมีเยอะมากนะครับนะแต่เราก็จะคุ้นๆในเรื่องเกี่ยวกับอะไรครับเกี่ยวกับ การ ทานอาหารน้อยแต่พวกเราจะเรียกมาพูดว่าอดอาหารนะพระองค์ไม่ได้อดอาหารนะครับแต่พระองค์ใช้คำว่าทานอาหารน้อยนะทานอาหารน้อยนะครับ ที่เราเห็นเห็นนะฮะในการผอมโซนะฮะนะ นะลักษณะแบบนั้นนะครับนะทุกขริยานะทุกขกริยานะครับ จนต่อมานะครับพระองค์ก็ ตรัสรู้ในคืนนั้น นะในราตรีนั้นนะครับพระองค์เรียกว่านับแต่ราตรีตรัสรู้ นะครับนะ ก็ ถ้ายี่สิบเก้าบวกกับหกปีที่พระองค์แสวงหาความเป็นเลิศใช้เวลาหกปีตรัสรู้ก็ รวมรวมอายุของกายของพระองค์ที่มาอาศัยเนี่ย ก็คือสามสิบห้าพรรษา ตรัสรู้แล้วก็ทำให้พระองค์เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าต่อ จนสำเร็จ นิพพานนะครับ พระองค์ใช้เวลาในการประกาศธรรมตั้งแต่นั้นต้นมาประกาศอมตะธรรมคืออริยสัจสี่เท่านั้นนะครับนะ พระองค์ใช้เวลา เพราะว่าพระองค์นะครับ ปรินิพพานตอนอายุกายนะครับได้แปดสิบ พรรษา อายุกายได้แปดสิบพรรษา ก็นับตั้งแต่อายุสามสิบห้านะครับ จนมาถึงแปดสิบพรรษาที่ปรินิพพานนั้นนะครับ ก็รวมแล้วสี่สิบห้าปีที่พระองค์ประกาศธรรมนะโอ้โหนะครับพระองค์ก็ เรียกว่าสมบุกสมบันมากนะครับ จนร่างกายที่พระองค์อาศัยอยู่นะ ก็เป็นไปตามกฎ ของธรรมชาติก็คือชรา นะครับชรา มรณะก็คือปรินิพพานนะครับนะ รวมๆแล้วพระองค์ใช้ นะครับ ภาคของร่างกายเนี่ยออกสองแบบนะครับหนึ่ง ภาคแรกก็คือ ประสูติมา เป็นโพธิสัตว์ยังไม่ตรัสรู้ ภาคต่อมาเมื่อพระองค์ตรัสรู้แล้วบรรลุ นิพพานเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า นะจนถึงปรินิพพานเนี่ยนะครับเรียกว่าภาคที่สอง ภาคที่สองนะครับ แต่เมื่อคนเราทั่วไปไม่รู้สภาวะธรรมที่เกิดขึ้นใน ความเป็นพระองค์นั้นก็ ก็ยังยังเรียก นะพระองค์หลังจากตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้าแล้วเนี่ยนะครับ ก็ยังคนที่เป็นมารดาบิดาเป็นอะไรก็ยังยึดพระองค์ยึดกายพระองค์นะครับว่าเป็นลูกเป็นอันนี้นะฮะเป็นบุตรนะฮะลักษณะนี้ หรือ บุตรของพระองค์ตอนสมัยเป็นภาคแรกนะครับก็ยังเรียกว่าพระมารพระบิดาสมมตินะนะลักษณะแบบนี้นะครับแต่พระองค์ก็รู้สภาพความเป็นจริงของสังคมนะครับว่า เขายึดกาย พระองค์ตามสมมุติ บนโลก มีชื่อให้ของกายนี้ว่าชื่ออะไรนะครับความผูกพันของผู้ที่เห็นกายนี้เขาไม่ได้เห็น นะครับสภาพธรรมที่ กระทบในกายนี้อยู่ว่าเป็นผู้ที่สิ้นราคะโทสะโมหะแล้ว เป็นผู้ที่ไม่ยึดกายนี้ว่าเป็นตนแล้ว แต่เมื่อเข้าใจภาคลักษณะแบบนี้ก็ ต้องทำให้เป็นปกติ ครับ นะแต่ว่าพระองค์นั้นก็ยังไงเสียก็ความเป็นโลกก็ไม่สามารถไปแปะเปื้อนพระองค์ได้นะครับ นะลักษณะแบบนี้นะครับคือสิ่งที่อยากเล่านะครับนะดังนั้นวันวิสาขบูชาก็คือ การนำเรื่องที่เกิดขึ้นในลักษณะวันเดียวกันก็คือวันขึ้นสิบห้าค่ำเดือนหกนะครับ นะเรียกว่าวันวิสาขบูชาเนี่ย นี่คือสิ่งที่ยืนยันว่ามาจากคำตรัสของพระองค์ล้วนๆไม่ปนอย่างอื่นไม่ให้ไม่เอาส่วนอื่นมาปนเลยนะครับเป็นแบบนี้จริงๆนะครับโอเคครับผมนะครับ อี พี นี้ก็มีประมาณนี้นะครับสวัสดีครับ